สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ผมจะขายหุ้น กัฟ ซึ่งมีกำไรอยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ผมก็กดขาย ขายทั้งหมดไหม เราลองดูสิ มีทั้งหมดร้อยหุ้น อ๋อ แล้วก็ขาย สมมติเราขายหมดเลยอ่ะ ขายหมดแล้วมันจะได้ไหมล่ะ ขายก็ขายอ่ะ ขายร้อย ขาย ขายหมดนะ แล้วเราก็ อ่ะ เรากดขาย โอเค ขาย โอเค ขายสำเร็จ อ่า ขายสำเร็จ เราก็ไปดูในพอร์ตเราสิ ในพอร์ตเราอยู่ไหน อ๋อ พอร์ตนี่ โอเค เราก็จะได้กำไรอยู่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท อ่า อย่างน้อยก็ได้กำไร <laughs>